จะยิงไหมนั่นแหละ
บางอ่านหน้าเท้า
ประตูยืนบังอ่ะ
ระวังแขนครับขอโทษจะกดกูนะลูก
ได้จะล้มไหมน่ะ
ตรงเลยอะ
ไปยืนเลยครับ
ล้มหรือเปล่า
ลองดูว่าใครจะส่งใครไปยิง
ไหนเยี่ยมใหญ่อยู่ไหนวะไหนวะหลังประตูเลยเหรอ
7 คนครับไปยืนในสนามเลยนะครับอ๋อ
ไม่มั่นใจว่า ยิงแน่
สารโต๊ะเสื้อสีม่วงยิงก่อนส่วนเจ๊มาลีเสื้อสีดำยิงที่หลัง
ใหญ่เยี่ยมใหญ่ โต มั่นใจมั่นใจ
มันใจตั้นมันใจ มึงดูประตูอ่านหน้าเท้าไอ้สัตว์
เรียบร้อยครับไปกระบวนตีลังกาตีลังกากระบวนตีลังกาตีลังกาตีลังกา
อ๋อ
นี่ไอ้หมอนี่บ้ายอ หลอกง่ายเว้ยหมอนี่ใช้ได้เว้ยเก่งมาก
แบงค์พ่อมอยู่หลังประตูนั่นน่ะเห็นเปล่า
ต่อไปหมายเลข11 เจมาลี
ไอ้ พ่อเขาส่งไอ้สัตว์
กิตติพงศ์
เป็นหน้าพ่อไม่ได้
พุ่มทอง ดวลกับผู้รักษาประตูครับ
ไอ้เหี้ยงานเยอะมันเคยถ่ายกูแล้วไม่เข้าไอ้เวรนะมาถ่ายบ้าง ให้มั่นใจเพื่อน ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอ
พ่อ
กิติพงษ์พุ่มทอง เรียบ
โอ้ แพ้ออกไปนิดเดียว ประตูหลงทางแล้วครับแม่ แต่บอลออกไปนิดเดียวครับต่อไป สามโต๊ะส่งหมายเลข7ไปคือ
เกียรติ
สิทธินนท์กรีพัฒน์
ท่ายาง
เอาแล้ว
แอม
หมายเลข7 ครับดวลกับผู้รักษาประตู
แอมแอม แอม ตู
มันดีกว่าเนี่ยแอม
ไม่เป็นไรใหม่ก็ได้นะ
มั่นใจเนาะมั่นใจ
มึงอย่ามิ่นเยี่ยมึงดูไอ้สัตว์ มึงดูการพุ่ง
ตายลูกนี้ตาย
มา ตีลังกา ตีลังกา
แอมแอม
ไม่ตีครูเดี๋ยวจะแข่งหาให้หาพรุ่งนี้ไม่เล่นไม่ได้
แอมแล้วเป็นเลยแอม
ไม่เหมือนเจ้ากบฏนะกบฏที่พูดเล่นครับ
เอาเนี่ย
ต่อไปหมายเลข46ครับนพดล ของทีมเจมาลี ยิงเข้าเพื่อต่อชีวิต ถ้ายิงไม่เข้า ปีหน้าว่ากันใหม่
เดี๋ยวเว้ย
โอ้
ยิงเข้าไป
แอมแอม
เอาแล้ว
แอม
คนที่ 3ของ
แอมมั่นใจแอม
สามต้นคมกฤษ ทัพชู หลานรักครูสมหมายทัพชู
มันมองอะไรวะ
ยิงเข้าเพื่อชนะ ยิงไม่เข้า ยิงกันต่อ
แอมซื้อแอมซื้ออย่าลังเล
เปลี่ยนประตูครับเอานพดลประตูมา
เต็มเต็ม
เต็มมือเต็มมือ
ต่อชีวิตอึ๊บ
เอาแล้วต่อไปส่งน้ำโชคส่งไปยิงหมายเลข 4ครับ
น้ำโชคน้ำโชคหมอทีหมอที
น้ำโชค
ไอหมอที
แอ
ธรรม
หมอที
มอยู่เลย
ราช
หมอทีมั่นใจหมอที
หลานรักอาจารย์คเน
ไม่
เอาแล้วตรงนี้หลานครูสมหมายยิงออก
เจอประตูเลยนะ
ทำไมวะ
ต่อไปหลานรักครูคเนธรรมราช
เฮ้ยมาเลยเจอทำบอลรู้
แอมให้มันเป็นเลย
หมายเลข 4 ยิง
ให้มันเป็นเลย
ให้มันเป็นเลยให้มันเป็นเลย
เข้าเสมอถ้ายิงไม่เข้า
มั่นใจมั่นใจ
ร้องบอกเลยร้องไห้ไม่เข้า
ม้วนเสือเข้าไป
ไอ้ยี่ แปลกแปลก
ไม่เข้ามาร้องไห้ไม่เข้าเลย
อ้าว
ตีลังกาลูกตีลังกาไม่เอาโอเค
ไม่
แน่นอน
แอม
เอาแล้ว
บอก
แล้ว
คำรามคู่อะ
แม่ฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้
และต่อไปไอ้ตั้นด้วยกูบอกเลยตั้น
ต่อไป24สากล
เอ๊ะมั่นใจ
นาวินทร
มั่นใจ
วรรณกุล
มั่นใจก็เอาตั้นไม่เป็นไร
เอาจริงมั้ง
นิรพร
ว่าไอ้ฟอร์ด
วรรณกุล กลับมาเริ่มกันใหม่นะครับตอนนี้เสมอกันอยู่ 2-2
เต็มมือตั้น ก็เหี้ยอะไรแอม
เฮ้ยถอยนิดเดียว
เฮ้ย
ไปอีกหนึ่ง
ตั้น ไอ้ตั้น ไอ้ตั้นโดนัท
ยิงเข้าเพื่อชนะเจมาลี
มั่นใจไอ้ตั้นมั่นใจ
ไอ้ตั้นโดนัท
สัตบุย ส่งหมายเลข
ไอ้ตั้นโดนนะตั้น
ไอ้ตั้น ไอ้ตั้นโดนัทตั้น
18 อาติคุณกันพุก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 
ไอ้ตั้นถ้าโดนัทนะตั้น
โดนัทจะมีอยู่
ไอ้ตั้น
ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ
ถ้าโรนโด ถ้าโรนโด
จาเมามูเซตัล สาย เข้ารอบต่อไป
โอ้ย สิทธินนท์เอาขาเซฟไว้ได้ ป้าสิทธินนท์แกได้ความใหญ่ความยาวความแข็ง อะไรแข็ง
จะเข้ารอบอยู่แล้วเหี้ย
ขาแข็ง
ยิงเฮียไม่ออกให้กูด้วย
แม่ลูกคู่ดีไว้ซ้ายขวานี่เราชงปุ๊บที่เหลือแทงไปเดียว
ไม่เป็นไรเพื่อน
อย่าให้ชงเนี่ยเอาเสมอกันต่อ มาว่ากันต่อ
กันยิงไม่เข้าเหรอ
ธนากรสุขมั่น
ต่อไป
นักกรีฑาเทศบาลเมืองสวรรคโลก
ไอ้ฟอร์ดเตะบอลเป็น
ส่งเข้าประกวด
ไอ้เหี้ยนี่ยิงเข้าแน่เลย
ไม่เข้าพี่
คำขานคำขาน
ตะโกนดังไม่ดี
โอ้ย ไอ้ดูนี่ยิงเหมือนใครครับเหมือนใครนะ เหมือน
โอ้ยจะเข้า
บรูโน่ ทีมที่เก่งที่สุดในลีกอังกฤษ แมนยู
ฟอร์ดมั่นใจฟอร์ด
ทำไมอ่ะ
ไป
เอาละครับลูกนี้ยิงเพื่อเสมอ
ถ้ามันใช้มือปรับแล้ว
เจมาลี
เมื่อกี้ประตูออกก่อน
27
มันไม่ทวงไอ้ตั้นอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไอ้นี่เข้าอยู่แล้ว 100%
โอ้
โอ้ ยิงแล้วครับหมายเลข27คุณนิวชนะ
แอมทางเดิมแอม
ภูรินัท
ไม่เหลือ
ทัศ อรโน
คนยิงไม่ค่อยเป็นชอบไปขวามือซ้ายมือตัวเองเพราะมันจะเปิดเข้า
ไม่รู้เหมือนกันถามพี่ไม่รู้เขียนไหม ต่อไปครับทีม
แอมต้องไปขวายิงเต็ม
สาต้น คนที่ 6 22
มันเล่นกูมาก่อน เว้ย
เจ้านัทไม่มีเบอร์
นี่มึงเห็นข้างหลังไหมปื้มเปล่า มั่นใจปะล่ะ
ได้
ไม่ต้อง
จบแล้วจบแล้วจบแล้วจบที่แล้ว
เต็มมือ
เต็มมือ
เรียบ
ทางเดิม
เรียบร้อยครับแม่ซอยขาเหมือนเลยนะไอ้
บอกแล้ว
ที่แดงมันโยกไป
ไอ้แม่ไปรับจบ
ป๊อกปลา
ไอ้นี่สีม่วงแล้ว
จ๊อกเจ๊กจ๊อกเจ๊กจ๊อกเจ๊ก
บารมีวะ
หายกูลอง
ต่อไปยิงเพื่อเสมอหมายเลข 6 ทีมเจ
จบก่อน
มาลีสังลุยพานุวัฒน์ธรรมรักษา
ไม่เป็นไรตั้มดีใจแล้ว รอดูตั้ม
วิ่งเชื่อมันลนยังวะ
เรียบร้อยใครยังไม่กินข้าวนะครับประจำแปดนะครับรีบเข้ามากินก่อนนะครับแล้วไปยิงกันอีกนานนะ
แก้ตัวแก้ตัว
เนี่ยต่อไปไอ้ต้นเนี่ยนะ
เพราะว่าต่างคนต่างคนก็ยิงกันดีทั้งคู่
ไม่เป็นไร
ต่อไปแล้วเหลือใครอีกประตูแล้ว คนที่7แล้วประตูบอกทำไมต้อง
โดนวนวนกลับไปไอ้ต้นแก้ตัวมันยิงอ่ะ
รู้ เอาแล้วประตูต้องยิงเองแล้วหมายเลข
แต่ได้เซฟได้แล้วประตูยิงไม่เข้าเสมอใหม่
35 ทีม สาต้น ชื่ออะไรคุณนิว
กลับมาเริ่มที่เอี่ยมใหม่
ลืมชื่อ
ง่ายๆเลยง่ายๆยิงง่ายๆเลย
ง่ายๆมันยิงได้อย่าไป
มันยิงไม่เป็น
นาราวิท
เฮ้ยแล้วมันเอามือ
นี่ นาราวิทย์บอกไอ้น้องยิงอย่างพี่สิ ไม่ต้องอะไรมากยิงแค่2 ก้าวถ้าวิ่ง 3ก้าวพี่สนุกก็จะแน่ลงแน่แน่นาราวิทย์
แบงค์ ซื้อขวางไว้น่ะ ไอ้แบงค์บังกล้องเขาไอ้แบงค์
ต่อไปส่งผู้สาประตูหมายเลข9ของเจมารี อะไรเนี่ย
รู้ได้ไงมึงดูมันยิงแล้วกัน
อะไรพบ
ครับ
ตินนภพ
ไม่บังครับ
ตาแย่เอาแล้วโดนกับสิทธินนท์
เดี๋ยวเยี่ยมแล้ว
นามสกุลอะไร
แอมดูมันยิงแล้วกัน
กรีพัฒน์
มึงเห็นคานไหมสกปรกอ่ะมึงเห็นไหม
อย่าออกมา
ไม่เป็นไร
แบงค์
มึงเห็นคานสกปรกไหม
นี่ เจ็บใจใจ
ยิงมาจากขาสิทธินนท์เข้าประตูไปเสมอกันต่อ
ไอ้แบงค์มั่นใจเพื่อน
ต่อไปคนที่8เริ่มใหม่
ไอ้แบงค์มั่นใจแบงค์มั่นใจ
เริ่มใหม่นะครับ ใครก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนเดิมนะลูกใคร
บอกแล้ว
เหี้ยอะไรไปนู่นไปไปนู่นไปนู่น
ก็ได้
พี่ท่านจะร้องไห้หรอไหม
เอาแล้วครับคนที่8 กระมล
ดูพ่อมันดูมือดูพ่อ
เอาแล้วเจมาลีจะเอาใครก็ได้ยิงเข้าผู้ชนะ
แบงค์แก้ตัวแบงค์
พี่แบงค์พี่แบงค์
เอาแล้ว
แบงค์แก้ตัว
ไอ้แบงค์เอาเลย
เอาดิ
เอาเอง
คู่นี้
เอาเอง
เอาเองดิ
เอาเองที่ตามมึงอะ
นี่แหละจะบอกเดี๋ยวกลับบ้านเที่ยงคืนไว้คู่นี้แหละ
ไอ้แบงค์ขอดิ
พี่เดินกลับเลยจะได้ไม่ต้องยิงอีกอะเดินกลับเลยไม่ต้อง
พี่เดินยาว
เดินกลับเดินกลับไป
ยิงแล้ว เดินกลับเลย ไอ้เหี้ยนี่กลัวเขา
แม่เฮ้ยคู่ ยิงเข้าผู้ชนะ
เย็ด
นพดลยิงไม่เข้าก็ยิงต่อ
จบแล้ว เอ้ย
เจมาลีจะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายในปีนี้ส่วนสาต้นรอจับฉลาก
เดินมาพ่อพ่อ
โอ้ยิงกันดีครับยิงกันดีประตูก็ดีครับ